ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกครั้งแล้วครับ เด็กๆวันนี้ก็บันทึก ตัวอ่อนชีปะขาว ขุดรูนะครับ มาบันทึกกันเลยดีกว่า เริ่มจากเราหาแนวของแมลงที่เราจะวาดก่อน ขีดเป็นเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็ดูลักษณะรูปทรงของเอ่อ ตัวเขาว่าเป็นไง เสร็จแล้วก็เริ่มหาสัดส่วนหัว ประมาณนี้ ตัวประมาณนี้ ส่วนหน้าอกนะครับ แล้วก็ก้น ยาวประมาณนี้ แล้วก็เริ่มใส่รายละเอียดนะครับ เอ่อที่ปากเขาเนี่ย มีแหลมๆยาวๆออกมา มีหนวด ยาวออกมา ตาโต ก็มีปีกอ่อนนะครับ ที่ยังไม่งอกยาวออกมามาก เหงือกเขานะครับ จะขึ้นมาอยู่บนด้านหลังนะครับ มีเหงือกอยู่ประมาณสักห้าหกคู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญของตัวอ่อนชีปะขาวส่วนมากก็คือมีหางสามหาง อยู่ทางด้านปลาย แยกแฉกกันไป หางเขานั้นเป็นเอ่อออกแบบมาไว้สำหรับใช้ขุดรูต่างๆในดินนะครับ ก็เลยดูแปลกๆไม่เหมือนขาแมลงทั่วไป เขาจะคอดๆแล้วก็มีตรงปลายที่มีตะขอคล้ายขุดนะครับ คล้ายที่ขุด มีขนที่ขา ขาที่เหลือก็คล้ายๆกัน เอาละครับ สีตัวเขานะครับ จะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ดูใสๆ เราก็ใส่สีเหลืองอ่อนไปก่อน ทั่วๆตัวเลยนะครับ ทำไมต้องลงสีอ่อนก่อน เพราะว่าเวลา ถ้าเราลงสีเข้มก่อนเนี่ย ถ้ามันผิดไปหรือว่าอะไรไปเนี่ย มันจะแก้ยาก เราค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิด จนในที่สุดก็สมบูรณ์นะครับ เริ่มลงสีน้ำตาลไล่ลงมา ตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ สังเกตเห็นยังไง เอาอย่างนั้นเลย เอาสังเกตให้ได้มากที่สุด เอารายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มเอาสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิด ใส่ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ก็อย่าลืมให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ดูตัวเขานะครับ ดูออกเป็นสีน้ำตาลเข้มมาก ตกแต่งรายละเอียดให้ละให้สวยงามอย่างที่เราต้องการนะครับ ตาเขาดำคลับแล้วนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เว้นให้มีสีขาวนิดนึงเพื่อได้รู้สึกว่าอืมตานี่มีชีวิต มันมีแววตานะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ จดบันทึกกันสักนิดนึง ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวอ่อน ชีปะขาว ขุดรู อย่าลืมนะครับ เวลาเราออกไปสำรวจธรรมชาติเนี่ยนะครับ บันทึกทุกครั้ง มันช่วยความทรงจำของเรา อย่าลืมนะครับ บันทึกทุกครั้ง